ในอำเภอทองผาภูมิทุกหมู่เหล่ามาร่วมขบวนกว่า หนึ่งพัน คน เสียงชุดสงครามโลกครั้งที่สอง สื่อรักทางรถไฟ บ้านท่าขนุน โดยมีการแสดงจำนวน การแสดง
ชัยชุติมัน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดวิสาหกิจ ท่านนายกสราวุธศรีธันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอทองผาภูมิ พี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมิ นักท่องเที่ยว และผู้ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน